เวลาผ่านไปเกือบ2 เดือนในมิติโลกมนุษย์ธรรมดาแต่เวลาในสถานที่แห่งนี้กลับผ่านไปจากวันแข่งขันที่แล้วไปเพียงแค่3 วันเท่านั้น ใช่แล้วในที่สุดการแข่งขันประชันขนมหวานลงทัณฑ์ได้เดินทางมาถึงในรอบ final จนได้โดยเหลือเพียง2ทีมสุดท้าย ถึงจะผ่านการแข่งขันมาแล้วก่อนหน้าลูกปัดพนักงานคนเก่งของร้านขนมหวานมูนสวีทซึ่งเป็นหนึ่งในตัวเต็งกลับยังมือสั่นอย่างควบคุมไม่ได้อยู่ดีจนปินต้องให้กำลังใจ
ตื่นเต้นอย่างนั้นเหรอ
ก็ใช่นะสิคะคุณปิน ไม่ชินสักทีสั่นไปหมดแล้วค่ะ
ถ้าหากว่าร้านเราชนะ ฉันจะให้เธอขออะไรก็ได้อย่างหนึ่ง
เอ๊ะ ขอได้ทุกอย่างจริงเหรอคะ
ใช่ เราอยากได้อะไรล่ะ อยากจัดทริปไปทะเลเนี่ยนะ อยากไปก็ไปกันสองคนเลยสิพี่ลูกปัด แล้วผมเกี่ยวอะไรด้วยเนี่ย
ในการแข่งขันรอบนี้ถึงฟองเบียร์จะไม่ได้มีชื่ออยู่ในทีมด้วยเพราะเพิ่งเข้ามาทำงานทีหลังได้ไม่นานแต่ก็ได้รับสิทธิพิเศษให้เข้ามาชมการแข่งขันในฐานะผู้ชมแบบชิดติดขอบสนาม
นี่ แล้วผมก็พอจะรู้ด้วยนะว่า นี่ไม่ใช่ที่พี่ลูกปัดอยากขอคุณปินจริง ๆ ผมว่าใจจริงแล้วพี่ลูกปัดน่ะอยากสารภาพคุณปินมากกว่า ว่าคิดยังไงกับเขาอะ
ฟองเบียร์ เฮ้ย เอาใหญ่แล้วนะ ฉันจะปีนเกลียวมากขึ้นทุกทีแล้วอะเดี๋ยวคุณปินได้ยินฉันก็แย่พอดี นั่งดูเขาแข่งเงียบๆเลยนะเข้าใจไหม
แต่ที่ผมพูดก็ไม่ผิดใช่ไหมล่ะ เอาเป็นว่าพี่คิดเองก็แล้วกันนะ ว่าพี่ลูกปัดอยากจะได้รางวัลอะไรจากคุณปินจริง ๆ กันแน่
ขอต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทุกท่านในรอบ final นะคะ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความยินดีด้วยที่ผ่านเข้ามาในรอบ final
การแข่งขันที่ผ่านมาพิสูจน์แล้วว่า พวกคุณนั้นมีความสามารถในการพลิกแพลงชูวัตถุดิบธรรมดาให้กลายเป็นอาหารลงทัณฑ์สุดโหดได้
ดังนั้นการแข่งขันวันนี้เราจะไม่ได้เป็นผู้กำหนดโจทย์เหมือนที่ผ่านมา เพราะเรามี guest VIP จากมิติคู่ขนานโลกอนาคต ที่จะมาเป็นผู้มอบโจทย์สุดประทับใจให้กับผู้เข้าแข่งขันทุกคนค่ะ
โจทย์ในวันนี้มีกรรมการเป็นคุณเติมรักเจ้าของร้านอาหารชาบูเติมรักไม่จำกัดร้านชาบูแห่งโลกอนาคตที่ถูกเชิญมาจากอีกมิติคู่ขนาน ซึ่งก่อนที่คุณเติมรักจะกำหนดโจทย์ทำขนมหวานลงทัณฑ์ให้แก่ผู้เข้าแข่งขันเธอเล่าถึงโลกอนาคตทั้งนวัตกรรมสุดยอดอาหารและธุรกิจอาหารในมิติแห่งอนาคต รวมถึงปัญหาที่ธุรกิจชาบูของเธอพบเจอในแต่ละวันซึ่งปัญหาส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ต่างจากธุรกิจร้านชาบูในปัจจุบันมากนักนั่นคือการที่มีลูกค้ากินเหลือทิ้งขว้างมากเกินไปจนก่อให้เกิดปัญหา Food Waste หลังจากอธิบายต้นตอปัญหา สตาฟในงานก็ได้เข็นวัตถุดิบที่ทางร้านชาบูเติมรักได้เตรียมมาเพื่อผู้เข้าแข่งขันเป็นพิเศษ ซึ่งก็เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ นั่นก็คือชิ้นส่วนต่างๆของมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นชิ้นเนื้อหรือเครื่องในที่ถูกฟรีซคล้ายกับเนื้อสัตว์ในห้างสรรพสินค้า ว่ากันว่านี่แหละคือสุดยอดนวัตกรรมอาหารในโลกอนาคตอีกมิติหนึ่งที่สร้างรายได้ให้กับร้านชาบูเนื้อมนุษย์ของเติมรัก
สุดยอด เนี่ยนะเหรอสุดยอดนวัตกรรมอาหารในโลกอนาคตอีกมิติ <laughs> ใช่แล้วค่ะ โจทย์ของดิฉันที่จะมอบให้พวกคุณในวันนี้ไม่มีอะไรมากมาย นั่นก็คือการให้พวกคุณเลือกอวัยวะแช่แข็งพลิกแพลงเป็นขนมหวานลงทัณฑ์ มอบบทเรียนที่ไม่มีวันลืมให้กับลูกค้าพิเศษของร้านชาบูเติมรัก ให้พวกเขารู้สึกว่าพวกเขาคิดผิดที่กินเหลือทิ้งครั้งละมากๆ จนกลายเป็นการสร้างขยะ
หลังจากได้รับโจทย์สุดหินทั้งสองทีมต่างมีเวลาหารือไอเดียเพียงไม่กี่นาทีในการเลือกวัตถุดิบหลักที่จะนำมาประกอบการทำขนมหวานลงทัณฑ์ รอบแรกปิ่นให้ลูกปัดลองตีความเลือกวัตถุดิบที่คิดว่าน่าจะเข้ากับไอเดียที่คิดไว้ได้ดีที่สุดเองก่อน ลูกปัดจึงไม่ลังเลที่จะเลือกส่วนสำคัญที่สุดในร่างกายมนุษย์อย่างสมองที่เป็นเหมือนกลไกควบคุมความรู้สึกนึกคิดและน่าจะเล่นกับความทรมานของมนุษย์ในการลงทัณฑ์ได้
ปล่อยนะยะ ชิ้นนี้ฉันเล็งไว้ก่อน มันก็ต้องเป็นของฉัน
แต่ทันทีที่ลูกปัดเอื้อมจะหยิบส่วนสมองมันนั้นเองกลับถูกมือของหญิงสาวคนหนึ่งยื่นมือโฉบมาหยิบเอาส่วนสมองแช่แข็งไปต่อหน้าต่อตา ที่แท้ก็เป็นเจสซี่สาวสวยเจ้าของร้านอาหารลงทัณฑ์ที่ทำธุรกิจร่วมกับโอบคู่รักที่อยากจะท้าพิสูจน์ว่านอกจากอาหารลงทัณฑ์ที่ทำเป็นธุรกิจประจำอยู่แล้ว ด้านขนมหวานลงทัณฑ์พวกเขาก็มีฝีมือไม่แพ้ร้านขนมหวานมูนสวีทเช่นกันถึงแม้แต่ละวิธีการที่ใช้อาจจะไม่ได้สะอาดไปซะทุกอย่างก็ตาม
ได้ไงอ่ะ ฉันหยิบก่อนคุณนะ คุณนั่นแหละต้องปล่อย
เธอก็เอาอย่างอื่นไปสิอยากได้ของที่อยู่ในมือคนอื่นแล้วแบบเนี้ยมันไม่มีมารยาทเลยนะ
เก็บไว้บอกตัวคุณกับแฟนเถอะว่าถึงจะเป็นคู่แข่งแต่ก็ต้องมีมารยาทสักบ้างนะ
นี่เธอพูดจายอกย้อนแบบนี้อยากโดนดีมากเลยใช่ไหม
โอบพอละเสียเวลา รีบไปเข้า station เตรียมทำขนมได้แล้ว
คู่รักผีเน่าลงโผล่จริงๆอ่ะเจ็บใจชะมัดดันเอาวัตถุดิบส่วนสำคัญไปหน้าด้านๆเลย
ไม่ต้องห่วงนะไม่ใช่แค่สมองอย่างเดียวหรอกที่ทำให้ไอเดียที่เธอคิดออกมาเป็นจริงได้ให้ฉันเลือกวัตถุดิบหลักให้เธอก็แล้วกันนะ
เมื่อผู้เข้าแข่งขันต่างเลือกวัตถุดิบหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วการลงมือทำขนมหวานลงทัณฑ์ในแบบของแต่ละทีมจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ฝั่งร้านลันเตาดูเหมือนจะวุ่นวายนิดหน่อยเพราะเผลอเอาเรื่องส่วนตัวมาทะเลาะกันระหว่างลงมือจัดการวัตถุดิบจนกรรมการต้องกระแอมห้ามแต่สุดท้ายก็สามารถจัดแจงขั้นตอนได้อย่างเป็นมืออาชีพสมศักดิ์ศรีหนึ่งในสองทีมสุดท้าย ส่วนฝั่งของทีมร้านมูนสวีทปินได้จัดสรรวัตถุดิบที่เขาเป็นคนเลือกต่อยอดไอเดียของลูกปัดเองกับมืออย่างคล่องแคล่ว ลูกปัดเองก็เริ่มชำนาญในการรอรับคำสั่งและทำตามที่ปีนว่าไม่เคอะเขินเท่ากับตอนที่ก่อนเข้า station ทำขนมแล้วเช่นเดียวกัน เวลาผ่านไปรวมหลายชั่วโมงของสถานที่แข่งขันในที่สุดทั้งสองทีมก็ทำขนมหวานลงทัณฑ์ชิ้นสุดท้ายเป็นอันเสร็จและนำมาเสิร์ฟให้กับคุณเติมรักด้วยตัวเอง โดยมีกฎเดิมเหมือนตอนแข่งครั้งก่อนนั่นคือให้แต่ละทีมปิดหน้าตาของขนมหวานเพื่อป้องกันการอคติในการตัดสิน คุณเติมรักเองไม่เห็นขนมหวานลงทัณฑ์ที่เธอได้เป็นเกสมอบโจทย์ก็คลี่ยิ้มบางออกมาอย่างพอใจและตื่นเต้นในคราวเดียวกัน
ฉันจะตื่นเต้นซะแล้วสิคะทำธุรกิจชาบูเนื้อมนุษย์จนเข้าปีที่10ในที่สุดก็จะได้มีลายของหวานเหมือนร้านบนโลกมิตินี้สักที
อย่างที่คุณเติมรักเคยแจ้งผู้เข้าแข่งขันไปว่าเธอทำธุรกิจเปิดร้านชาบูเนื้อมนุษย์แบบถูกกฎหมายมาได้10 ปีในมิติโลกแห่งอนาคต โดยนอกจากลายบุฟเฟ่เนื้อแล้วก็ไม่มีลายของทานเล่นหรือของหวานแม้แต่รายการเดียวซึ่งไหนๆก็ฉลองครบรอบ10 ปีที่เปิดร้านมาคุณเติมรักจึงได้ตั้งรางวัลพิเศษเพิ่มเอาไว้ด้วยว่าหากขนมหวานลงทัณฑ์จากร้านไหนมีบทลงโทษที่ถูกใจเธอที่สุดเธอก็จะผูกขาดให้ร้านนั้นทำทั้งขนมหวานลงทัณฑ์กับโต๊ะที่หมายหัวกับขนมหวานประจำที่จะมาเพิ่มในลายอาหารหลักในร้านไปด้วยซะเลย
อาหารคุณมันห่วยแตก ผมกำลังกินเพลินๆอยู่เลย มีแมลงสาบอยู่ในถาดเนื้อได้ยังไง ใช่ใช่สกปรกแบบเนี้ยต้องฟ้องให้เจ๊งไปเลย
ต้องขออภัยคุณลูกค้าเป็นอย่างสูงจริงๆนะคะ เอาอย่างนี้ละกัน เราขออนุญาตเสิร์ฟเมนูของหวานที่ปกติจะไม่ออกจำหน่ายให้คุณลูกค้าได้ชิมแล้วกันนะคะ สามารถทานได้ไม่อั้นเช่นกันค่ะ
อืม ถ้ามีอย่างนี้ก็ค่อยคุยกันได้หน่อย จัดมาเลยสิครับรออะไรอยู่
รับทราบค่ะ เด็กๆ ไปเอาขนมหวานสูตรพิเศษที่เพิ่งเดินทางมาถึงวันนี้มาหน่อยสิ
ค่ะ คุณเติมรัก
ไอศครีมช็อกโกแลตมิ้นท์ตะกาตะกรามเมนูขนมหวานลงทัณฑ์จากทีมร้านลันเต่าของโอบกับเจสซี่ถูกนำมาเสิร์ฟเป็นเมนูแรก ส่วนผสมหลักก็คือสมองมนุษย์แช่แข็งจากโลกอนาคตโดยนำสูตรอาหารจากร้านลันเต่ามาปรับใช้ออกมาให้กลายเป็นไอศครีมหน้าตาน่ารับประทาน กลิ่นของมันหอมหวานชวนให้ลูกค้าออกลายกินขนมหวานลงทัณฑ์ตรงหน้าเข้าไปอย่างตะกาตะกรามสมชื่อ ผลจากไอศครีมช็อกโกแลตมิ้นท์ตะกาตะกรามทำให้ลูกค้าโต๊ะที่กินเข้าไปกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่กินแต่ของที่มนุษย์กินไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะเก้าอี้ไปจนถึงข้าวของอื่นๆภายในร้านแต่ดูเหมือนว่าแทนที่คนกินเข้าไปจะสำนึกกับความผิดมันกลับเป็นการสร้างสัตว์ประหลาดร้ายอาละวาดในร้านชาบูเติมรักจนเจ้าของร้านที่นั่งชมผลงานอยู่หลังร้านได้แต่กุมขมับลำบากสตาฟในงานต้องไปตามเช็ดตามล้างเรื่องถึงไม่บานปลายไปมากกว่านั้น
แย่ละทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้กันวะเนี่ย
ฉันจะไปรู้เหรอ ก็ไหนว่าก่อนแข่ง เธอแอบส่งคนไปสืบมาแล้วไง ว่าส่วนสมอง create เมนูง่าย เมื่อเทียบกับอวัยวะส่วนอื่น
แม่งเอ้ยและผลออกมาเป็นแบบนี้ก็เท่ากับว่าเราแพ้แล้วนะสิ
ไม่มีทาง สมองคือส่วนร่างกายที่ดีที่สุด เรายังทำพลาดได้ พวกนั้นได้อวัยวะอื่นไป เผลอๆน่าจะเล็กกว่าพวกเรา เธอรอดูสิ
หน้าจอโปรเจคเตอร์เริ่มประมวลขนมหวานลงทัณฑ์จากทีมร้านมูนสวีททันทีที่ความวุ่นวายจากขนมหวานทีมร้านลันเตาถูกจัดการเรียบร้อย ฉายให้เห็นชิน content creator สายกินจุชื่อดังซึ่งส่วนใหญ่เลือกทำแต่คอนเทนต์กินบุฟเฟ่ชื่อดังแต่กลับทิ้งขว้างจนอาหารเหลือทิ้งเต็มโต๊ะและทำแบบนี้ซ้ำซากจนกลายเป็นคอนเทนต์หลักประจำช่อง
ว้าอิ่มแล้วสิอาหารยังเหลืออยู่เต็มโต๊ะเลยแต่ว่าคุณน่ะก็คงจะไม่ปรับหรอกใช่ไหมครับเพราะว่าผมก็ทำคลิปโปรโมทให้ร้านคุณด้วยน่าจะแฟร์ๆกันดีนะครับ
ยินดีมากเลยค่ะ น่าเสียดายนะที่คุณลูกค้าอิ่มแล้ว เพราะตอนนี้ร้านเพิ่งได้เพิ่มลายขนมสูตรพิเศษมาใหม่สำหรับลูกค้าคนพิเศษเลยแหละค่ะ
จริงๆแล้วผมเองก็ลืมไปว่ายังมีกระเพาะเว้นที่ไว้สำหรับของหวานอยู่นะครับเอามาเถอะครับเอามาเลย
เมื่อชินได้ทานมองบลังก์ไร้สิ้นสุดเมนูใหม่ล่าสุดจากร้านมูนสวิตเข้าไปวัตถุดิบที่ถูกนำมาใช้นั่นคืออวัยวะที่เกี่ยวกับประสาททั้ง5ในร่างกายได้แก่ ตาที่มองเห็นหูที่ได้ยินลิ้นที่ลิ้มรสจมูกที่ได้กลิ่นและมือที่ถูกต้องสัมผัส รสชาติคำแรกที่สัมผัสอร่อยตามมาตรฐานขนมหวานพรีเมียมทั่วไปแต่เมื่อได้ทานไปเรื่อยๆชิ้นก็กลับที่จะหยุดทานไม่ได้จนหมดชิ้นทุกอย่างดูปกติดีเขายังเดินตัวปลิวกลับบ้านเพื่อเตรียมปล่อยคลิปใหม่จนกระทั่งพลอยหลับไป
อะไรกันวะเนี่ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ในความฝันชินตื่นมาในความฝันที่เต็มไปด้วยของกินที่เขาคุ้นเคยเป็นอย่างดีไม่ว่าจะเป็นเนื้อชาบูอย่างดีที่เขาเพิ่งไปทานมาวันนี้ แต่แทนที่จะรู้สึกดีที่จะได้กินของอร่อยเขากลับผะอืดผะอมขายอิ่มตื้อจนไม่อยากจะกินอะไรอีกแล้วด้วยฤทธิ์ของมองบังไร้สิ้นสุดทว่าเหมือนมีพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นขังชินเอาไว้ทุกทิศทางและคอยกดดันบังคับให้เขากินเนื้อที่เหลือจนหมดถาด
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมจะมากินข้าวผัดอเมริกันจานยักษ์หนัก10 กิโลด้วยตัวคนเดียวมาดูกันสิครับว่าผมนั้นจะสามารถกินหมดได้ไหมคนดูแล้วก็ทีมงานผมจะเป็นพยานให้ผมนะครับ โอ้โห ไก่เกาหลีซอสดำกับรามยอน50 ชามในบุฟเฟ่เกาหลีผมกินไม่หมดแหงเลยครับ ทุกคนทาโกยากิยักษ์90 ลูกพุงแตกกันไปข้างหนึ่งแล้วครับวันนี้ <laughs>
คลิปคอนเทนต์กินจุสมัยเพิ่งเริ่มทำ YouTube ถูกนำมาเปิดสลับกับคอนเทนต์บุฟเฟ่ที่ชินเพิ่งอัพทีรัวๆพร้อมกับอาหารในคลิปที่เรียงรายโผล่ขึ้นมาให้เขากินอย่างต่อเนื่อง หากจะให้เรียกสถานที่แห่งนี้ว่านรกกินของเหลือก็คงจะไม่ผิดตอนนี้ชินไม่สามารถที่จะหยุดกินได้แม้จะอยากหยุดแค่ไหนก็ตาม ทุกคำที่มือของเขาเอาอาหารเข้าปากบางครั้งเขาก็ได้กลิ่นอาหารปกติและบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าได้กลิ่นเหมือนอาหารบูดที่ถูกทิ้งในถังขยะ ชินถูกบังคับให้กินของที่เขาเคยทิ้งครั้งแล้วครั้งเล่าจนในที่สุดก็ทนไม่ไหวจนต้องอ้วกออกมาแต่พออ้วกเสร็จก็ต้องคลานกลับไปกินอาหารที่ยังเหลือต่อให้หมดจนกว่าจะสำนึกได้
พอแล้วผมขอโทษผมกินไม่ไหวอีกต่อไปแล้วครับปล่อยผมออกไปจากที่นี่สักทีเถอะครับผมสัญญาว่าจะไม่กินเหลือทิ้งอีกแล้วครับ
ผลการตัดสินออกมาในทันทีโดยไม่ต้องรอไม่ต้องสงสัยและไม่มีอะไรซับซ้อนร้านมูนสวีทชนะขาดอย่างใสสะอาดในขณะที่ร้านลันเตาถูกคณะกรรมการตรวจสอบเพราะจับได้ทีหลังว่าเพิ่งมาโกงการแข่งขันรอบ final ซึ่งเป็นที่น่าเสียดายเพราะทั้งอบกับเจสซี่ก็มีพรสวรรค์ทว่ากลับกลัวที่จะแพ้มากเกินไปแต่ต่อให้ร้านลันเตาไม่ได้ทำผิดกติการ้านมูนสวีทก็ยังคงชนะขาดด้วยคอนเซปต์ที่ตรงกับสิ่งที่คณะกรรมการกับ guest พิเศษต้องการมากกว่าอยู่ดี
ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณลูกปัด
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไอเดียของคุณไม่มีอะไรซับซ้อน แต่กลับเล่าเรื่องความทรมานในร่างกายมนุษย์ เวลากินมากเกินไป ผ่านบทลงโทษในขนมได้วิเศษมากทีเดียวค่ะ
ย้อนกลับไปตอนที่คณะกรรมการอนุญาตให้ทีมทั้งสองทีมไปแชร์ไอเดียก่อนเลือกวัตถุดิบลูกปัดก็นึกถึงเหตุการณ์จริงสมัยเรียนที่เธอเคยไปทานบุฟเฟ่กับเพื่อนและทานไม่หมด ด้วยความเสียดายเธอจึงยัดของเหลือลงท้องเข้าจนหมดแต่ก็ต้องอาเจียนออกมาและได้กลิ่นของที่ทานเข้าไปเหตุการณ์ที่ลูกปัดจำจนตายดูเหมือนไม่มีอะไรพิเศษแต่กลับสร้างแรงบันดาลใจเรื่องของความทรมานที่ต้องมาตามกินของเหลือทิ้งจนเกิดเป็นเมนูของมองบลังก์ไร้สิ้นสุดขึ้น ยิ่งจงใจกินทิ้งขว้างมากเท่าไหร่ความทรมานความผะอืดผะอมที่ต้องตามไปกินก็มากขึ้นจนดูเหมือนจะไร้ที่สิ้นสุดมากเท่านั้น นอกจากนี้ถึงจะไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นจะต้องยื่นมือเข้าไปยุ่งก็ได้แต่ปินก็ยังช่วยร้านลันเตาของโอบกับเจสซี่ด้วยการทำขนมแก้คำสาปให้กับเหยื่อที่กินไอศกรีมตะกาตะกามที่เจ้าหน้าที่ขังไว้ให้สามารถกลับคืนร่างเดิมได้ และยังเคลียร์กับกรรมการให้ยกเลิกแบ็คลิสต์ร้านลันเตาสักครั้งเหตุการณ์นี้ทำให้คู่รักเจ้าของร้านลันเตาสนใจและเลิกที่จะแข่งกับร้านมูลสวีทไปเลย
ขอบคุณมากนะ หากไม่ได้สูตรขนมของคุณช่วยแก้คำสาปให้ ป่านนี้ร้านลันตาของเราคงถูกแบ็คลิสต์ในวงการอาหารลงทัณฑ์ไปอีกนานเลย
ใช่ค่ะ ถ้าหากต่อไปคุณมีอะไรอยากให้พวกเราสองคนช่วย เป็นการตอบแทนก็บอกได้นะคะ หรือจะแวะไปทานอาหารที่ร้านลันตาบ้างก็ได้นะคะ
วันนี้วันพิเศษที่ร้านเราแข่งชนะ ดังนั้นวันนี้จัดเต็มบุฟเฟ่ได้วันหนึ่งเลยนะเค้กส้ม
ว้าว อยากให้เจ้ามนุษย์ไปแข่งทำอาหารแล้วชนะกลับมาทุกวันเลยฮะ จะได้กินข้าวเยอะๆแบบนี้ทุกวันเลย เค้กส้มชอบเมียว ดีใจกับคุณปินแล้วก็พี่ลูกปัดด้วยจริงๆนะครับ ว่าแต่คุณปินครับ ปีหน้าจะลงแข่งอีกหรือเปล่าครับ ผมอยากทำผลงานบ้างอะ ฉันคงพอแล้วล่ะ จะเอาแชมป์อะไรกันทุกปี แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ ถ้าเกิดว่านายอยากลงแข่งขึ้นมา ฉันจะให้ลูกปัดลงแข่งกับนายเอง แต่ว่าคราวเนี้ยลูกปัดจะเป็นเฮดแทนฉันได้หรือเปล่า
คุณปินว่าไงฉันก็ว่าตามนั้นค่ะ
ดีเลย ถ้างั้นจากนี้ก็ฝากเธอ train ฟองเบียร์ให้พร้อมตลอดเวลาด้วยล่ะ เฮ้ย ไง ได้ข่าวว่าไปแข่งทำอาหารแล้วชนะมางั้นเหรอ มีอะไรไม่ยอมบอกพี่คนนี้บ้างเลยนะ ลูกปัด
ตอนนั้นเองเจลูกพี่ลูกน้องของลูกปัดที่หายหน้าหายตาไปหลาย EP ก็เปิดประตูร้านเข้ามาหากแต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิมตรงที่มีแมรี่แฟนเก่าของปินที่เดินเข้ามาด้วย
ต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่ได้ไปเชียร์ติดขอบสนาม ช่วงนี้งานที่ร้านค่อนข้างยุ่งเลยล่ะ ดีใจด้วยนะปิน เธอด้วยนะพนักงานคนเก่ง เก่งขึ้นมากเลยล่ะ
ขอบคุณมากนะคะคุณแมรี่ แล้วว่าแต่ทำไมทั้งสองคนถึงมาด้วยกันได้ล่ะคะ เดี๋ยวนะคะ แหวนคู่บนมือคืออะไร อย่าบอกนะว่าสองคน
จะว่าไงดีจริงๆแล้วเราคบกันมาได้2 เดือนแล้วนะแต่ไม่ได้บอกใครเพราะมัวแต่ช่วยดูร้านขนมคลีนกับที่รักอยู่นะสิ
ก็เขาบอกแล้วไงว่าไม่ต้องมาช่วยอะลำพังงานโปรดิวเซอร์ที่ที่รักทำอยู่ก็หนักจะแย่แล้ว
เฮ้ย เอาเป็นว่าดีใจด้วยนะคะ ขออย่างเดียวอย่าหวานกันเยอะ เขาอิจฉา ว่าไงฟองเบียร์เคเค ไปเที่ยวกับคุณโชให้สนุกนะ เดี๋ยวทางเนี้ย พี่กับคุณปินจัดการเองอ่ะฮะ แค่นี้นะ
ไม่รู้เป็นเพราะเห็นความสัมพันธ์ของลูกพี่ลูกน้องอย่างเจที่ชัดเจนกว่าที่เคยความสัมพันธ์ของฟองเบียร์กับศิลปินหนุ่มหล่ออย่างโชที่เพิ่งเกิดไม่นานแต่ดูเหมือนจะรุกคืบไปไกล หรือเพราะความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับปินยังไม่ชัดเจนกันแน่ลูกปัดจึงปลีกตัวจากปาร์ตี้ขึ้นมาชั้น2ของร้านที่ปิน renovate ให้เป็นห้องพักพนักงานเพื่อเปลี่ยนชุด ก่อนจะขึ้นมาบนดาดฟ้าที่เพิ่ง renovate เป็นแปลงวัตถุดิบในการทำขนมหวานลงทัณฑ์เช่นกัน
ใจจริงแล้วผมว่านะพี่ลูกปัดอยากสารภาพมากกว่ามาคิดยังไงกับคุณปินเขากันแน่ เอาเป็นว่าพี่ลูกปัดลองคิดดูกันแล้วกันนะว่าพี่ลูกปัดอยากได้รางวัลอะไรจากคุณปินจริงๆกันแน่
ขณะที่ลูกปัดยังคงใจลอยเพราะนึกถึงสิ่งที่ฟองเบียร์เคยพูดกับเธอก่อนแข่งรอบ final จู่ๆก็มีจานคัพเค้ก red velvet ชิ้นเล็กถูกยื่นมาตรงหน้าวินาทีนั้นลูกปัดรู้สึกหัวใจเต้นระส่ำระสายหนักกว่าทุกที ทั้งที่ปกติแล้วเธอมักจะพอควบคุมตัวเองได้แต่วันนี้กลับไม่เหมือนเดิม
สุขสันต์วันครบรอบนะวันนี้ครบ2 ปีแล้วที่เธอเป็นส่วนหนึ่งของร้านนี้น่ะ
เอ๊ะ ครบ2 ปีแล้วเหรอคะเนี่ย เวลาผ่านไปเร็วมากจริงๆเลยค่ะ
คัพเค้กชิ้นนี้นะฉันเพิ่งลองทำดูเป็นครั้งแรกเลยรีบกินซะสิฉันจะลงไปเก็บร้านก่อน แล้วเดี๋ยวพาไปส่งบ้านนะ
คุณปินคะ ฉันชอบคุณปิน ชอบคุณปินมานานมากๆแล้วค่ะ